สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เห็นตามจริง เคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมคะว่า ในเส้นทางที่เราพยายามจะทำสิ่งดีๆ เนี่ย บางทีมันก็มีคำถามผุดขึ้นมาในใจเหมือนกันนะคะว่า สิ่งที่เราทำไป มันส่งผลจริง ๆ หรือเปล่า
เป็นคำถามที่ลึกซึ้งมากเลยนะครับ
แล้วการกระทำแบบไหนกันที่จะให้ผลลัพธ์กลับมา แบบว่ายิ่งใหญ่ที่สุด คำว่าบุญที่เราคุ้นเคยกันดี ที่จริงแล้วแปลว่าเครื่องชำระล้างใจให้สะอาด แต่เราจะวัดค่าความแรงของมันด้วยอะไรคะ
ครับ ซึ่งในข้อมูลที่เราศึกษามาก็ชี้ไปในทางเดียวกันเลยว่า มันได้วัดกันที่ปริมาณเงินทองหรือความใหญ่โตของพิธีกรรม แต่มันวัดกันด้วยอำนาจในการขัดเกลาเอ่อสิ่งที่ขุ่นมัวในใจเราเองนี่แหละครับ
งั้นการพูดคุยกันในวันนี้ก็เหมือนการออกเดินทางเพื่อไล่เรียงลำดับชั้นของความดีงาม เพื่อค้นหาคำตอบว่าอะไรคือที่สุดของการสร้างบุญ สินะคะ
ใช่เลยครับ เป็นการเริ่มต้นที่ดีมาก เพราะก่อนที่เราจะปีนไปถึงยอดเขา เราต้องเข้าใจแผนที่แล้วก็พื้นดินที่เรายืนอยู่ก่อน คือพลังของบุญอย่างที่ว่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ มันมีกลไกของมันอยู่หลักที่ต้องทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์
สาม องค์ประกอบหลัก ฟังดูเหมือนเป็นสูตรเลยนะคะ มีอะไรบ้างคะ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ ลองนึกภาพตามว่าเรากำลังจะปรุงอาหารจานพิเศษสุดๆหนึ่ง เราต้องมีความบริสุทธิ์ของเชฟหรือผู้ให้ สอง ความบริสุทธิ์ของวัตถุดิบหรือสิ่งที่ให้ และ สาม ความบริสุทธิ์ของผู้รับประทานหรือผู้รับนั่นเองครับ
อ๋อ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องเชฟหรือผู้ให้ ในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมานี่ เน้นเรื่องเจตนามากเป็นพิเศษเลย
ใช่ครับ เจตนานี้คือหัวใจของการกระทำทั้งหมดเลยก็ว่าได้ ในตำราจะบอกว่าเจตนาต้องสมบูรณ์พร้อมทั้งสามขณะ
สามขณะหมายถึงยังไงคะ
คือ หนึ่ง ก่อนจะลงมือทำก็มีจิตใจที่เบิกบานยินดีที่จะให้ สอง ขณะที่กำลังทำก็ทำด้วยความเลื่อมใส ไม่ลังเล และ สาม หลังจากทำไปแล้ว พอนึกถึงทีไรก็มีแต่ความสุขใจ ไม่เคยรู้สึกเสียดายเลย
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วส่วนของวัตถุดิบล่ะคะ
วัตถุดิบหรือของที่ให้ก็ต้องได้มาอย่างสุจริตครับ ไม่ได้ไปเบียดเบียนหรือคดโกงใครมา เพราะถ้าวัตถุดิบมันปนเปื้อนมาตั้งแต่ต้น อาหารจานนั้นมันจะวิเศษได้ยังไง ใช่ไหมครับ
จริงด้วยค่ะ พอเข้าใจหลักการแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่ สาม ผู้รับประทาน หรือผู้รับที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆ ว่าเป็นเนื้อนาบุญ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นตัวแปรที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ
ถูกต้องครับ เนื้อนาบุญเปรียบเสมือนตัวคูณที่ทรงพลังที่สุดเลย ลองนึกภาพว่าเรามีเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีที่สุดในมือ การเอาไปหว่านในนาที่อุดมสมบูรณ์ ดินดีน้ำดีไม่มีวัชพืช ย่อมให้ผลผลิตที่งอกงามเป็นร้อยเป็นพันเท่า
เทียบกับการเอาไปหว่านในที่ดินที่แห้งแล้งเต็มไปด้วยหิน
ใช่ครับ ผลลัพธ์มันต่างกันราวฟ้ากับดินเลย นี่คือหลักการพื้นฐานที่จะกำหนดกำลังของบุญในทุกระดับที่เราจะคุยกันต่อไปครับ
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มจากบันไดขั้นแรกที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคยกันดีที่สุด นั่นก็คือการให้ทานด้วยวัตถุสิ่งของ ซึ่งในคัมภีร์เวลามสูตรมีการเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากๆเลยค่ะ
ให้ทานแก่สัตว์เดรัจฉาน
อันนี้ก็ได้บุญด้วยเหรอคะ
ได้ครับ ถือเป็นการอนุเคราะห์ชีวิตเบื้องต้น ผลบุญที่ได้กลับมาคือ หนึ่งร้อย ชาติ หมายถึงการได้รับสิ่งดีๆ ตอบแทนกลับมาร้อยเท่า
แล้วพอขยับขึ้นมาเป็นการให้แก่มนุษย์ ก็ยังมีการแบ่งระดับลงไปอีก ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะที่น่าสนใจมาก
ใช่ครับ หลักการคือการสนับสนุนคุณธรรมนั่นเอง การให้แก่มนุษย์ทั่วไปที่ยังไม่มีศีลธรรม ผลบุญจะอยู่ที่ หนึ่งพัน เท่า
หนึ่งพัน เท่า
แต่พอเป็นการให้แก่มนุษย์ที่ตั้งใจรักษาศีลห้า ผลบุญกลับพุ่งขึ้นไปเป็น หนึ่งแสน เท่าเลยทีเดียวครับ
โห จาก หนึ่งพัน ไปเป็น หนึ่งแสน นี่มันสะท้อนว่าระบบนี้ให้คุณค่ากับการสนับสนุนความดีจริงๆนะคะ
ครับ และยิ่งถ้าให้แก่นักบวชหรือผู้ปฏิบัติที่ตั้งใจละเว้นจากกามคุณ อานิสงส์ก็ยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีกเป็นแสนโกฏิเท่า
แต่จุดเปลี่ยนจริงๆที่ทำให้ดิฉันทึ่งคือตอนที่เปลี่ยนจากการให้คนทั่วไปมาเป็นการให้แด่ผู้ที่เข้าสู่กระแสการพ้นทุกข์ในทางพุทธศาสนาค่ะ
ตรงนั้นคือจุดที่พลังของบุญเปลี่ยนจากคณิตศาสตร์ธรรมดาไปเป็นแบบยกกำลังเลยครับ ในตำรากล่าวไว้ชัดเจนว่าการถวายทานแด่พระโสดาบันหรือผู้บรรลุธรรมขั้นต้นเพียงท่านเดียว มีอานิสงส์มากกว่าการให้ทานแก่คนทั่วไปทั้งหมดที่ว่ามา รวมกันเสียอีก
มากกว่าทั้งหมดรวมกันเลยเหรอคะ
ใช่ครับ และอานิสงส์จะยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆตามลำดับขั้นของผู้รับ จนถึงพระอรหันต์และสูงสุดคือพระพุทธเจ้า
เป็นภาพสะท้อนว่าการสนับสนุนความบริสุทธิ์ทางจิตใจส่งผลสะเทือนในวงกว้างกว่าจริงๆ
มหาศาลเลยครับ
แต่ถึงแม้ว่าการถวายทานแด่พระพุทธเจ้าจะมีอานิสงส์มหาศาลขนาดนั้น ในข้อมูลที่เรามีอยู่กลับชี้ไปที่ทานอีกสองประเภทที่ให้ผลเหนือกว่านั้นอีก ซึ่งตอนแรกดิฉันก็แปลกใจมากเลยค่ะ
เป็นประเด็นที่ลึกซึ้งมากครับ นั่นคือสังฆทานและวิหารทาน
สังฆทานคือการถวายแก่หมู่สงฆ์โดยไม่เจาะจงใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือถวายโดยไม่เจาะจงว่าต้องเป็นพระรูปใดรูปหนึ่ง
แล้วทำไมการให้แบบไม่เจาะจงถึงมีผลบุญมากกว่าการให้บุคคลที่ประเสริฐที่สุดอย่างพระพุทธเจ้าล่ะคะ
คำตอบมันอยู่ในเรื่องของจิตใจผู้ให้ครับ การถวายแบบสังฆทานคือการสละความยึดมั่นในตัวบุคคลออกไป
อ๋อ
เป็นการทำบุญกับคุณธรรมของหมู่คณะ โดยไม่ติดที่ตัวตน อานิสงส์จึงไร้ขีดจำกัด เพราะจิตของผู้ให้เปิดกว้าง ไม่ยึดติดนั่นเอง
เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการยกระดับจิตใจของผู้ให้เอง แต่ทีนี้แล้ววิหารทานล่ะคะ การสร้างอาคาร สร้างวัด ทำไมการให้วัตถุที่เป็นสิ่งก่อสร้าง ถึงได้มีอานิสงส์สูงขนาดนั้น
เพราะวิหารทานเป็นการสร้างประโยชน์ที่ต่อเนื่องและยาวนานอย่างที่สุดครับ ลองนึกดูว่าศาลาหรือวัดที่สร้างขึ้น ไม่ได้เป็นประโยชน์แค่กับพระสงฆ์รูปเดียวนะครับ แต่เป็นศูนย์กลางให้คนนับร้อยนับพันได้มาศึกษาธรรม ปฏิบัติธรรม
เป็นสถานที่สืบทอดคำสอนไปอีกนานเลย
ใช่ครับ มันเหมือนกับการสร้างแหล่งน้ำที่ให้ชีวิตกับคนทั้งหมู่บ้านไปอีกนับร้อยปี อานิสงส์จึงส่งผลให้เกิดความมั่นคงในชีวิต และเป็นรากฐานสู่ความเจริญได้ง่ายขึ้น
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นการลงทุนทางจิตวิญญาณที่ให้ผลตอบแทนระยะยาวที่สุด แต่ถึงอย่างนั้นไม่ว่าจะสร้างวิหารสักร้อยหลัง ก็ยังเทียบไม่ได้กับการให้ทานอีกประเภทหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง
ครับ ทำไมการให้สิ่งที่จับต้องไม่ได้กลับมีค่ามากกว่าวัตถุทุกชนิดในโลก
นั่นน่ะสิคะ
ก็เพราะว่าวัตถุทานไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือที่อยู่อาศัย มันช่วยได้แค่เพียงร่างกาย และเป็นแค่เรื่องชั่วคราว แต่ธรรมทานหรือการให้ความรู้ความจริงเนี่ย มันช่วยดับไฟทุกข์ในใจของผู้รับได้อย่างถาวรเลย
ด้วยการสร้างปัญญาและความเห็นที่ถูกต้อง
ใช่ครับ เงินทองมีวันหมดไป แต่อาวุธคือปัญญาที่ได้รับจากธรรมะ จะติดตัวผู้รับไปข้ามภพข้ามชาติ และเขายังสามารถส่งต่อแสงสว่างนี้ให้คนอื่นได้อย่างไม่สิ้นสุด
ในลำดับที่ใกล้เคียงกัน แต่สำหรับดิฉันแล้วรู้สึกว่าทำได้ยากที่สุดในชีวิตประจำวันเลย คืออภัยทานนี่แหละค่ะ
ครับ อภัยทานอาจจะเป็นการให้ที่ยากที่สุด แต่ก็ทรงพลังในการชำระล้างใจของเราในปัจจุบันขณะอย่างมหาศาลเลย การที่เราสลัดความโกรธ ความแค้น ความพยาบาท มันคือการมอบความปลอดภัยให้แก่ผู้อื่น แต่ในขณะเดียวกัน มันคือการมอบอิสรภาพให้กับตัวเราเอง
อิสรภาพจากกองไฟที่มันเผาใจเราอยู่
ถูกต้องครับ ผู้ที่ให้อภัยได้จึงมีอานิสงส์คือจิตใจที่สงบเย็น ผิวพรรณผ่องใส และที่สำคัญมันคือการถางทางให้โล่งเตียน เพื่อจะก้าวไปสู่การฝึกฝนจิตใจในระดับที่สูงขึ้นต่อไป
พอพูดถึงระดับที่สูงขึ้น เหมือนเรากำลังเดินทางจากเรื่องภายนอกตัว คือการให้ มาสู่การทำงานกับตัวเองโดยตรง นั่นคือการรักษาศีล ซึ่งอานิสงส์ของมันเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดเลยนะคะ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากครับ มีคำกล่าวในคัมภีร์ว่า การให้ทานมากมายมหาศาลตลอดร้อยปี ยังได้บุญน้อยกว่าการตั้งใจรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์เพียงแค่วันเดียว
ทำไมถึงต่างกันขนาดนั้นคะ ในเมื่อการให้ทานก็ดูเป็นเรื่องดีมากๆ
เหตุผลก็เพราะว่าศีลนั้นเป็นการยกระดับที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ หนึ่ง. ศีลต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว ทุกคนทำได้เท่าเทียมกัน
อืม
สอง. การรักษาศีลคือการมอบความปลอดภัยให้แก่ทุกชีวิตในโลก พร้อมๆกันโดยไม่มีประมาณ และ สาม. ซึ่งสำคัญที่สุด ศีลคือรากฐานที่มั่นคงของสมาธิและปัญญา
เหมือนเราจะสร้างตึกสูงก็ต้องมีฐานรากที่แข็งแรงก่อน
ใช่เลยครับ หากปราศจากศีลแล้ว การฝึกฝนจิตใจในขั้นที่สูงกว่าก็ย่อมเกิดขึ้นไม่ได้เลย
และตอนนี้เหมือนเรากำลังจะเดินทางมาถึงยอดพีระมิดแห่งบุญแล้วนะคะ
ใช่ครับ แม้จะรักษาศีลอย่างเคร่งครัดมาตลอดชีวิต บุญนั้นก็ยังน้อยกว่าการทำจิตให้สงบ
ก็คือหมวดของการเจริญภาวนา
ครับ ซึ่งเป็นเหมือนการทำงานกับจิตใจของเราโดยตรง แบ่งออกเป็นสองส่วนหลักๆ คือ สมถภาวนา และวิปัสสนาภาวนา
เริ่มที่สมถภาวนาก่อนนะคะ คือการทำสมาธิจนจิตนิ่งสงบ ในข้อมูลบอกว่าการทำจิตให้สงบได้แม้เพียงชั่วขณะจิตเดียว มีอานิสงส์มากกว่าการสร้างโบสถ์วิหารเสียอีก มันเป็นไปได้ยังไงคะ
เพราะนั่นคือการสร้างวิหารในใจครับ วิหารที่สร้างจากอิฐปูนยังมีวันเสื่อมสลายหรือมีคนมาทำลายได้
แต่วิหารในใจไม่มีใครมาทำลายได้
ถูกต้องครับ ไม่มีใครสามารถมาขโมยหรือทำลายมันไปได้เลย เป็นการให้จิตได้พักจากกิเลสเครื่องเศร้าหมอง และเป็นการชาร์จพลังทางใจอย่างมหาศาล จิตที่สงบเป็นสมาธิ ย่อมมีพลัง มีความสุขที่ลึกซึ้ง และเป็นฐานที่สำคัญอย่างยิ่งที่จะทำให้เกิดปัญญาต่อไป
และแล้วเราก็มาถึงที่สุดแห่งบุญจริงๆ บุญที่แรงที่สุดที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในทำนองว่า แม้การแผ่เมตตาจิตให้สรรพสัตว์ทั้งปวง ก็ยังได้บุญน้อยกว่าการเห็นความจริงของความไม่เที่ยง
หรือที่เรียกว่าอนิจจสัญญา แม้เพียงชั่วลัดนิ้วมือเดียว
ค่ะ อนิจจสัญญา
นี่คือจุดสูงสุดครับ อนิจจสัญญาคือการรู้เท่าทันสภาวะธรรมดาของโลก ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดก็ย่อมดับไปเป็นธรรมดา
การเห็นความจริงข้อนี้ไม่ใช่ด้วยการคิด แต่ด้วยการที่จิตประจักษ์กับตัวเอง
ใช่ครับ แม้เพียงเสี้ยววินาที มันคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด ในการถอนรากของความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ซึ่งเป็นกิเลสตัวสุดท้ายที่ละได้ยากที่สุด
หมายความว่า แค่การมองเห็นความจริงว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แค่ชั่วขณะจิตเดียวนั้น มีอานิสงส์เหนือกว่าบุญอื่น ๆ ทั้งหมดที่เราพูดกันมาตั้งแต่ต้นเลยหรือคะ
ใช่ครับ เพราะการเห็นความไม่เที่ยงนี้เอง ที่เป็นประตูบานเดียวที่เปิดไปสู่การปล่อยวาง และความหลุดพ้นอย่างสิ้นเชิง มันคือการทำลาย ความไม่รู้ หรืออวิชชาที่ฝังรากลึกอยู่ในจิตใจของเรามันนับภพนับชาติไม่ถ้วน
พอจิตเห็นความจริง ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนก็จะคลายตัวลงทันที
ถูกต้องครับ นี่คือบุญที่ไม่ต้องใช้เงินทอง ไม่ต้องใช้วัตถุ แต่ใช้ปัญญาในการมองเห็นโลกตามความเป็นจริง และเป็นการเดินตรงเข้าสู่เป้าหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนาโดยตรง
นอกเหนือจากลำดับชั้นที่น่าทึ่งเหล่านี้แล้ว ในข้อมูลยังมีปัจจัยเสริมที่น่าสนใจด้วยนะคะ เหมือนเป็นเงื่อนไขพิเศษที่ทำให้บุญส่งผลได้รวดเร็ว
ครับ เป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทำให้ผลบุญปรากฏเร็วและแรงขึ้น
มีอะไรบ้างคะ
ประการแรกที่น่าสนใจมาก คือการทำบุญกับพระอริยบุคคลที่เพิ่งออกจากสมาธิชั้นสูง ที่เรียกว่านิโรธสมาบัติ
นิโรธสมาบัติ
ครับ
ในขณะนั้นจิตของท่านจะมีความบริสุทธิ์ถึงขีดสุด การถวายทานในจังหวะนั้นจะส่งผลให้อานิสงส์ปรากฏอย่างฉับพลันทันที
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นโอกาสที่หาได้ยากมากๆเลยนะคะ แล้วมีเงื่อนไขอื่นที่ใกล้ตัวเรามากกว่านี้ไหมคะ
มีครับ และเป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้ นั่นคือบุญจากการดูแลบิดามารดา ท่านเปรียบเสมือนพระอรหันต์ในบ้านของเรา
เพราะอรหันต์ในบ้าน
ครับ การดูแลท่านโดยเฉพาะในยามเจ็บป่วยหรือขัดสน ถือเป็นบุญที่มีกำลังแรงและส่งผลให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วมากครับ
แล้วก็มีอีกประการหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือการทำความดีโดยไม่ลังเล เมื่อคิดจะทำแล้วลงมือทำทันที จิตที่เด็ดเดี่ยวและว่องไวนี้ก็มีผลต่อกำลังของอานิสงส์ให้ส่งผลเร็วขึ้นเช่นกัน
พอเรามองย้อนกลับไปในการเดินทางครั้งนี้ จะเห็นเส้นทางที่ไต่ระดับอย่างชัดเจนมากเลยนะคะ
ครับ จากสิ่งภายนอกที่สุดคือการให้วัตถุ ค่อยๆ ขยับเข้ามาสู่การควบคุมกายและวาจาด้วยศีล และลึกซึ้งที่สุดคือการทำงานกับจิตใจของเราโดยตรงด้วยการภาวนา
ถูกต้องครับ มันคือการเดินทางจากความหยาบไปสู่ความละเอียด จากภายนอกเข้าสู่ภายใน
จากการลดความเห็นแก่ตัว
ไปสู่การสร้างความปลอดภัยให้สรรพสัตว์ และจบลงที่การทำลายความไม่รู้ในใจของตนเอง ซึ่งเป็นต้นตอของความทุกข์ทั้งปวง
บางทีสิ่งที่เราเคยคิดว่าเข้าใจ อาจมีมุมที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน บุญที่มีอานิสงส์แรงที่สุด อาจไม่ได้อยู่ในพิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่ หรือการบริจาคทรัพย์สินมหาศาล
ครับ
แต่อยู่ในการฝึกฝนจิตใจให้เห็นความจริงของสรรพสิ่ง แม้เพียงชั่วขณะจิตเดียว นั่นอาจมีคุณค่ามากกว่าการทำบุญด้วยทรัพย์สินมาตลอดทั้งชีวิตก็เป็นได้
ใช่เลยครับ การเข้าใจลำดับชั้นของบุญเช่นนี้ จะช่วยให้เราสามารถเลือกปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง โดยไม่หลงติดอยู่แค่รูปแบบภายนอก แต่เป็นการมุ่งเน้นไปที่การยกระดับคุณภาพของจิตใจ ซึ่งเป็นบรรทัดฐานที่แท้จริงของอานิสงส์ในทางพุทธธรรม
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ